ค่ะ วันนี้เรามีประเด็นน่าสนใจจากการตรวจสุขภาพกลุ่มคนไร้บ้านในกรุงเทพล่าสุดเลยนะคะ ที่กทมกับภาคีเครือข่ายจัดขึ้นเนี่ย พบว่าปัญหาหลักๆ เลยคือวัณโรคค่ะ แซงหน้าพวกโรค NCDs หรือโรคปอดอื่นๆ ไปเลย
ครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่น่ากังวลมากนะครับ เพราะว่ากลุ่มคนไร้บ้านในกรุงเทพเนี่ยที่เราสำรวจเจอก็ประมาณ 1,200 กว่าคน
1,271 คน
ครับ คือกลุ่มเนี้ยเขาก็เปราะบางอยู่แล้วนะ ทั้งจากสภาพการเป็นอยู่ แล้วก็อายุส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุวัยกลางคน
ค่ะ
แล้วที่สำคัญหลายคนไม่มีเอกสาร ไม่มีบัตรประชาชนทำให้เข้าถึงบริการต่างๆ ยากอยู่แล้ว พอมาเจอว่าวัณโรคเป็นปัญหาใหญ่สุดเนี่ยมันก็กระทบเรื่องสาธารณสุขโดยรวมเลยครับ
ทำไมวัณโรคถึงดูน่ากังวลเป็นพิเศษกว่าโรคอื่นอย่าง NCD ที่ก็เจอเยอะเหมือนกันล่ะคะ
คือจริงๆ ทุกโรคก็สำคัญหมดนะครับ เรื่องสุขภาพ แต่ว่าวัณโรคมันต่างออกไปตรงที่เป็นโรคติดต่อ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ครับ มันแพร่กระจายได้ง่าย โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่คนอาจจะอยู่รวมกันเยอะๆ อย่างที่พักพิงชั่วคราว หรือตามจุดที่เขารวมตัวกัน แต่ NCDs เนี่ยแม้จะเป็นปัญหาสุขภาพระยะยาวเหมือนกัน แต่มันไม่ได้แพร่เชื้อแบบเดียวกันไงครับ การเจอวัณโรคสูงปรี๊ดแบบนี้ มันเลยเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยที่ดังกว่า ในแง่ของการควบคุมโรคในเมืองใหญ่นะครับ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วโครงการตรวจสุขภาพเชิงรุกที่ว่าทำต่อเนื่องปีที่ 2 แล้วเนี่ย เห็นว่าไม่ได้มีแค่ตรวจโรคหรือฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ แต่ยังพยายามช่วยเรื่องอื่น ๆ ด้วย อย่างทำบัตรประชาชน หางานให้ แบบนี้ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ค่อนข้างครบวงจรไหมคะ
ครับ ความตั้งใจที่จะช่วยแบบองค์รวมเนี่ยดีมากเลยครับ คือมองไปถึงปัจจัยอื่น ๆ นอกเหนือจากแค่สุขภาพ แต่ว่าพอเรามาเจาะจงที่เรื่องการจัดการวัณโรคเนี่ย มันมีความท้าทายใหญ่รออยู่เลย
ยังไงคะ
คือการรักษาวัณโรคมันต้องกินยาต่อเนื่องนะนะครับ 6-8 เดือน
โห นานนะคะ
ใช่ครับ แล้วมันยากมากสำหรับคนที่ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ไม่มีบ้าน การจะติดตามให้เขากินยาต่อเนื่องทุกวันจนครบเนี่ย เป็นเรื่องที่ท้าทายสุดๆ แล้วจุดนี้อันตรายมาก เพราะถ้ากินยาไม่ครบ ขาดขาดหายหายมันเสี่ยงที่จะกลายพันธุ์เป็นเชื้อวัณโรคดื้อยา หรือ DRTB
เชื้อดื้อยา
ครับ ซึ่งรักษายากกว่าเดิมมากๆ แล้วยังเพิ่มความเสี่ยงแพร่เชื้อดื้อยาเนี้ยไปให้คนอื่นในชุมชนอีก
ฟังดูเป็นปัญหาซ้อนปัญหาเลยนะคะ แล้วทางกทมหรือหน่วยงานต่างๆ เขามีแผนจะรับมือเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ อย่างเรื่องที่พักหรือการติดตามการรักษานะคะ
ก็มีความพยายามที่เห็นเป็นรูปธรรมอยู่นะครับ อย่างการเตรียมจะเปิดบ้านอิ่มใจที่ปรับปรุงจากโครงการประปาแม่นสีเดิม
อ๋อค่ะ
คาดว่าน่าจะเปิดได้ช่วงต้นปี 2569 รองรับได้ประมาณ 200 เตียง ก็ตั้งเป้าว่าจะเป็นศูนย์ดูแลครบวงจร
200 เตียงพอเหรอคะ กับจำนวนคนไร้บ้านที่เราประเมินไว้เป็นพัน
นั่นแหละครับ คือคำถามสำคัญเลย 200 เตียงอาจจะยังไม่พอ แต่ก็ถือเป็นก้าวแรกที่ดีขึ้น นอกจากนี้ก็มีความร่วมมือกับโรงพยาบาลอย่างโรงพยาบาลกลาง ที่เขามีโครงการดูแลผู้ป่วยวัณโรคไร้บ้านโดยเฉพาะเลย
ค่ะ น่าสนใจค่ะ
ครับ แล้วเขามีให้เงินช่วยเหลือเล็ก ๆ น้อย ๆ ด้วยนะ เป็นเหมือนแรงจูงใจให้คนไข้มารับยาต่อเนื่อง แล้วผลลัพธ์ดีมากนะ รักษาสำเร็จถึง 80%เลยทีเดียว
โอ้โห 80%นี่สูงมากเลยนะคะ แสดงว่าจริง ๆ ถ้ามีระบบสนับสนุนดีๆ คนไร้บ้านก็รักษาวัณโรคหายได้
ใช่ครับ นั่นคือประเด็นสำคัญเลย ผล 80%จากรพกลาง มันชี้ให้เห็นว่าปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวคนไข้ไม่ร่วมมือเสมอไป แต่อยู่ที่ระบบสนับสนุนต่างหากที่มันต่อเนื่องและตรงจุด มันขาดหายไปหรือเปล่า
อืม
การให้เงินช่วยเล็กน้อยอาจจะเป็นแค่ปัจจัยเสริม แต่หัวใจจริง ๆ คือการมีระบบติดตาม การมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลคอยกระตุ้นใกล้ชิด คือการตรวจเจอโรคเนี่ย มันเป็นแค่ก้าวแรกจริง ๆ ถ้าขาดการดูแลต่อเนื่อง ขาดการแก้ปัญหาปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ อย่างที่อยู่อาศัย งาน สถานะบุคคล การรักษาอย่างเดียวก็อาจจะไม่ยั่งยืน
มากกว่าจะเป็นแค่เรื่องสุขภาพของแต่ละคนล้วนๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือภาพสะท้อนความเหลื่อมล้ำทางสุขภาพที่ชัดเจนมาก และมันก็เหมือนบีบให้เราต้องมองปัญหาคนไร้บ้านในภาพที่ใหญ่ขึ้น เป็นเรื่องของระบบ ไม่ใช่แค่การสงเคราะห์เป็นรายๆไป แต่ต้องมองไปถึงโครงสร้างเศรษฐกิจ สังคม นโยบายรัฐต่างๆ ที่มันส่งผลให้คนกลุ่มนี้เข้าไม่ถึงทับทรัพย์ โอกาส รวมถึงระบบสาธารณสุขด้วย
พอเรามองในภาพใหญ่ขึ้นแบบนี้มันก็เห็นความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าชัดเจนเลยนะคะ
ครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามชวนคิดที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ด้วยความยากลำบากทั้งหมดที่เราคุยกันมา ในการติดตามรักษาวัณโรคในกลุ่มคนไร้บ้านให้ครบถ้วนจริง ๆ เนี่ย กรุงเทพมหานครจะมีมาตรการเชิงรุกที่มันทั้งเข้มข้นและยั่งยืนได้ยังไง เพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มเปราะบางนี้ กลายเป็นเหมือนแหล่งพักพิง และก็แพร่กระจายเชื้อวัณโรคดื้อยา โดยที่เราไม่ตั้งใจ
ค่ะ
เพราะถ้ามันเกิดขึ้นจริง ๆ เนี่ย ผลกระทบมันคงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกลุ่มคนไร้บ้านแล้วล่ะครับ แต่มันจะส่งผลต่อระบบสาธารณสุขของกทมทั้งระบบในวงกว้าง กลายเป็นปัญหาที่ซับซ้อน แก้ไขยากยิ่งกว่าเดิมในอนาคตได้เลยครับ